เรามาดูในข้อที่ 14 นะครับ ข้อนี้นะฮะอยู่ในบทเรื่องของการเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับ projectile หัวข้อมันก็คืออยู่ในเรื่องย่อยคือดินสู่ดิน แต่ว่าอันตรายตรงนี้ครับ อันตรายตรงที่ว่าตอนที่พี่ส่ายสอนไปดินสู่ดินนะฮะน้องพยายามดูในโจทย์นะครับ น้องเห็นคำว่าต้านไหมฮะ เห็นไหมเห็นไหม อันนี้ดอกจันหน่อยครับ มีแรงต้าน ตอนที่สอนไปในตำรานะครับ มันไม่มีแรงต้าน แต่โจทย์ข้อนี้มีแรงต้านดังนั้นเป็นข้อที่มีความพิเศษครับ การมีแรงต้านคำว่ามีแรงต้านนะครับ แรงมันทำให้เกิดความเร่งถูกไหมครับ ถ้าเป็นแรงต้านก็เกิดความหน่วงจริงไหมแปลว่าคำว่าแรงต้านนะครับ มันต้องทำให้เกิดความหน่วง น้องต้องอาศัยสูตรว่า F แรงต้านเนาะ F เท่ากับ ma เห็นไหมพี่ส่ายใช้เป็นแรงเสียดทานนะฮะ แรงต้านจุดบอกว่า 5 นิวตันเขาใช้ F ใหญ่ไม่เป็นไร เราใช้ F เล็กกับเรา 5 นิวตัน มวลเท่าไหร่ครับ มวลเขาบอกไหม1กิโลกรัมก็ใส่ 1 เข้าไป แล้วน้องได้ A เท่าไหร่ครับ A เท่ากับ 5 เมตรต่อวินาที2แต่ว่าน้องต้องรู้นะไม่ใช่เร่งนะ อันนี้หน่วงนะ ที่มันเป็นหน่วงเพราะอะไรครับ เพราะว่ามันเกิดจากแรงอะไรครับ แรงต้าน โอเคไหมฮะ เข้าใจนะ โอเค แปลว่าไอ้ความเร่งตัวนี้นะครับ หรือความหน่วงเนี่ยมันเป็นแนวราบครับทำไมเป็นแนวราบครับ เพราะว่าแรงตัวนี้น้องเห็นแรงแนวราบไหมอ๋อแรงแนวราบ แรงแนวราบความเร่งต้องแนวราบด้วย ถูกไหมครับ เพราะว่าแรงต้านมันแนวราบ ความเร่งก็ต้องแนวอะไรด้วย แนวราบด้วย มันฉันใดก็ฉันนั้นอยู่แล้ว มันต้องสอดคล้องกัน โอเคนะฮะ ตามนี้นะ เอาล่ะ คราวนี้เรามาดูต่อ คราวนี้เนี่ยโจทย์ถามเราว่านะครับ โจทย์ถามเราว่า มันจะไปได้ไกลสุดเท่าไหร่ คือข้อนี้น้องต้องหาเวลาก่อน การที่มันเคลื่อนที่จากตรงนี้ ไปยังตรงนี้เนี่ยนะครับ เราจะรู้ว่าเงื่อนไขคือ sy เท่ากับ0 sy เท่ากับ0น้องใช้สูตรนี้ครับเพื่อหาเวลาว่า sy เท่ากับ uy คูณ t บวกกับ1ส่วน2 gt กำลัง2โอเคไหมฮะ แล้วหน้าที่น้องคือค่อยเป็นค่อยไปนะครับ uy คือแตกเข้าแนวนี้ นี่คือ uy uy ก็คือเอา u ตัวนี้คือ 10เนี่ยคูณกับ sin เซตาก็คือ 10 คูณกับ root 2ส่วน2ถูกไหมครับ sin 45น้องก็ตัดกันเรียบร้อยก็ได้5 root อะไรลูก5 root 2อ่ะพี่ใส่แล้วนะ <coughs> ก็จะกลายเป็น5 root 2เวลาพี่ไม่รู้นะ แล้วคราวนี้เนี่ยนะครับ ig ตัวนี้น้องต้องใส่ลบนะ เพราะว่าเป็นการปาด้วยมุมเงยนะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็กลายเป็นลบ5แล้วก็ t กำลัง2 sy ใส่ด้วย0ใช่ไหม จากนั้นทำไงต่อครับ น้องเอา t หารตลอดครับ บางคนทำไม่เป็นนะ t หาร0ได้0 t หารตัวนี้ได้5 root 2 t หารตัวนี้ก็ได้เป็น5 t ธรรมดา ถูกไหมครับ น้องย้าย t ติดลบฝั่งนี้ไปฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะกลายเป็น 5t ใช่ไหมเท่ากับ5 root อะไรลูก root 2ตัดนะครับ แปลว่าน้องได้เวลาก็คือ root 2วินาที มันจะตกถึงพื้นรู้ละเวลาเท่ากับ root 2แล้วไงต่อ เอาละคราวนี้ก็ต้องตามการถามว่ามันจะไปไกลเท่าไหร่คือ s ตัวนี้ s ตัวนี้คือ sx นะครับ ปกติแล้วนะฮะถ้าไม่มีแรงต้านนะครับ ถ้าเกิดไม่มีแรงต้านพี่เขียนอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีแรงต้านน้องเคยเรียนมาว่า sx เท่ากับ ux คูณ t ใช่ไหม ใช่ไหม ดังนั้นแปลว่าตอนนี้น้องต้องเริ่มนะครับเขาเรียกว่าโยนิโสมนสิการนะครับ คือว่าน้องจะใช้สูตรนี้ได้ก็ต่อเมื่อไม่มีแรงต้าน แต่ข้อนี้มันมีแรงต้านครับ โอเค ข้อนี้เนี่ยมันมีแรงต้าน ถ้าไม่มีแรงต้านน้องใช้สูตรนี้ไม่ได้ น้องต้องใช้สูตรสุวัตสูตรสุวัตคือน้องต้องการจะหา s และน้องรู้ a ถูกไหมครับ รู้เวลา ถูกไหมฮะ น้องจะใช้อะไร น้องก็ต้องใช้สูตรนี้ครับ ก็คือว่า ใช้สูตรว่า s เท่ากับ ut บวกกับ1ส่วน2 at กำลัง2โอเคแล้ว s ต้องเป็น sx u ต้อง ux a ก็ต้อง ax โอเคไหมฮะน้องก็มาตั้งว่า sx เท่ากับ ux ux คือตัวนี้ครับน้องแตกครับนี่คือ ux ux ก็คือ u cos ฮะ u คือ10 cos 45คือ root 2ส่วน2ก็ได้เป็น5 root 2อีกแล้วนั่นแหละโอเคปะน้องก็ใส่เป็น5 root 2เวลาเท่าไหร่ครับเมื่อกี้หาแล้วเวลาคือ root 2ถูกไหม แล้วคราวนี้เนี่ยตัวนี้บวกกับ1ส่วน2 a น้องต้องระวังนะครับเราบอกว่าหน่วงใช่ไหมฮะแปลว่าต้องติดลบ5ครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็คือได้เป็น root 2ยกกำลัง2โอเคนะค่อยๆคิดเลขครับใจเย็นคิดตามพี่ฮะ root 2กำลัง2ได้2 2แต่2หมด โอเค root 2คูณ root 2ได้2 2คูณ5ได้10 10ไปลบกับตัวหลังก็คือ5ถูกไหมครับดังนั้นคำตอบตอบกี่เมตรครับตอบ5เมตรเป็นคำตอบโอเคไหมเสร็จละเนี่ยข้อนี้ดีนะคือพี่ว่าดีนะฮะโอเค มันดีตรงว่ามันจะทำให้น้องได้เห็นอะไรที่มันใหม่ขึ้นนะครับปกติแล้วน้องใช้สูตรนี้ตลอดใช่ไหมฮะมันผิดนะฮะมันใช้ได้ก็ต่อเมื่อแรงต้านไม่มีครับแต่นี่มันมีแรงต้านนะฮะมันต้องใช้สูตรสุวัต โอเคไหมครับน่าสนใจเนาะพี่ว่า